วันนี้เราจะไปเที่ยวกับโกไล โอ้โห เครื่องเรือติดแล้วอ่ะ ชัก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 ไปกับลำนี้เลยฮะ จึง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 
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาออกทะเลนะฮะ มาดูวิถีชีวิตของชาวทะเลกันดูฮะ ตอนนี้เขากำลังสาวอวนปูนะครับ อวนปูม้านะครับ แต่ก็จะมีปูดำติดมาด้วยนะฮะ มีทั้ง ปูม้า ปูดำ ปลา แล้วก็หอย แล้วก็กุ้งก็มีนะฮะ มีหลากหลายเลย เอ้ย โอ้ปลาลิ้นหมา โอ้อันนี้ปลาลิ้นหมาครับ โอ้ย ปูดำก็มี นี่บรรยากาศ กลางทะเลนะครับ ผมอยู่ที่ ตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่นี่ก็คือบ้านของผมเองนะฮะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิถีชีวิต อของชาวประมงแถวแถวตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะ นี่ก็คือ บรรยากาศในการสาวอวนปูนะฮะ ซึ่งใครๆหลายคนนะที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook หรือว่าเป็นแฟนเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทาง YouTube ก็ดี บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะว่า เอ๊ะปูม้าที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ เวลาที่เขาไปหามาจากทะเลเนี่ย เขาใช้วิธีการหาอย่างไร นี่ก็คือวิธีการหาปูม้า อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ปูม้าก็จะหาได้หลากหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบนี้คือการวางอวนนะฮะ แล้วก็ให้ปูมาติดนะครับ แล้วก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นวิธีการวางลอบนะครับ ปูนั่งเรียบร้อยมากเลย <laughs> วันนี้โชคดีนะฮะที่ว่าคลื่นไม่ใหญ่ ลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผม เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมออกทะเลเนี่ย ผมก็จะเมาคลื่นง่ายนะฮะ แต่วันนี้คลื่นไม่ใหญ่ลมไม่แรงก็ถือว่าโชคดีไปครับ นี่ฮะบรรยากาศโอ้โห พระอาทิตย์ขึ้นแล้วดู เราออกทะเลมากันตั้งแต่ตีห้านะครับ แล้วก็ใช้เวลาวิ่งมาจากชายฝั่งประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะฮะ คนสาววันนี้ต้องข้อแข็งมากเลยนะ <laughs> ต้องมีกำลังวังชาที่ดี โกไลบอกว่า อยากจะให้ข้อแข็งๆนะครับ ต้องกินโอวัลตินครับ กินโอวัลตินตอนเช้า <laughs> เพื่อจะได้มีแรงสาวอวน นี่ครับ หลักไม้ที่ปักไว้นี่ก็คือ เป็นหลักที่ปักสำหรับให้อวนมันติดอยู่นะฮะ ก็จะมี สองหลักนะครับ ก็คือหลักหัวและหลักท้ายนะครับ เวลาเขาจับหลักได้เขาก็จะโยไปโยมาโยไปโยมา นี่ฮะแบบนี้เลย โยไปโยมาแล้วก็ถอนขึ้นครับ โอ้ต้องแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย ก็ดึงหลักขึ้น ตรงหลักเขาก็จะใช้เชือกของอวนเนี่ยแหละฮะมัดไว้นะครับเพื่อเป็นแนว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เรา สาวอวนกันประมาณเจ็ดกองนะฮะ
โอ้หนังหลังเลย
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่ง ด้านหลังครับ เพื่อให้เขาเรียกว่าให้ให้ตูดเรือทิ้นๆ เออ เราจะไปนั่งด้านนี้ครับนั่งด้านหลังครับ ต้องค่อยๆเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปเหยียบเออ เฮ้ย ต้องนั่งด้านนี้ครับพี่ครับโอ้โห บรรยากาศฟินเวอร์ นี้เราก็ สาวอวนมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้วางประมาณเจ็ดกองนะครับได้ทั้งปูม้าปูดำได้ทั้งหมึก ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาโอ้ เยอะแยะมากมายเลย โกไลเขาก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ ใช้เวลาว่างในการที่จะวิ่งเรือเข้าบ้านก็คือเขาก็จะต้อง ปลด ปลดปูปลดขยะที่ติดอวนทิ้งไปด้วยนะฮะ